สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับบอมอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช่แล้วโชว์รูม summit Honda ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการของเรานี่เองนะครับเจอมาบอมอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอันดับแรกเลยครับบอมฝากกดไลค์กดแชร์เพจ summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการของพวกเราด้วยนะครับฝากติดตามกดติดดาวไว้ด้วยนะครับเวลามีแคมเปญพิเศษรถเข้าใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดทุกช่องทางนะครับมาพบกับบอมบอมมีรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคันมาแนะนำให้ลูกค้าในเพจซัมมิตของเรานะครับได้รับชมกันกับสุดหล่อข้างบอมคนนี้นะครับนี่เลยนะครับช่วงนี้สถานการณ์น้ำมันเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับทางโชว์รูมซัมมิตเลยจัดรถเก๋งขนาดเล็กนะครับ Honda City นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้เป็นตัว V นะครับรองท็อปเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change แล้วด้วยนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆครับบอมบอกเลยด้วยโหมด Econ Mode นะครับพร้อมทั้งรองรับน้ำมันระบบ อี แปดห้า ด้วยนะครับประหยัดมากๆนะครับเหมาะกับช่วงนี้ข้อดีของ City Car ครับตัวห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันสามารถใส่ของได้จุใจมากๆเหมาะกับลูกค้าทุกท่านที่ใช้งานในเมืองนะครับหรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ พอด้วยเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เนี่ยค่อนข้างตอบสนองดีเลยนะครับผมไปเราอย่ารอช้าดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูสุดหล่อข้างบอมเลยครับว่า City หนึ่งจุดห้า V โฉมปี สิบเจ็ด นะครับคันนี้มันสวยงามยังไงกันบ้างเชิญชมเลยครับ
To you. Ah, been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest. I care about you, you. Maybe it's time to let the past go, turn the page.
ครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้า City หนึ่งจุดห้า V โฉมปี สิบเจ็ด ที่พอที่บอมพาลูกค้าทุกท่านนะครับไปชมแล้วรถสวยมากๆเลยครับประวัติดีมากเพราะด้วยรถล็อตนี้นะครับเป็นรถประจำตำแหน่งเดิมนะครับรถปลดระวางนั่นเองนะครับมีให้เลือกประมาณสิบกว่าคันนะครับแต่ตอนนี้มีจองกันไปบ้างแล้วนะครับแคมเปญนะครับบอกเลยยังจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับใช้เงินออกรถ ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ขอแค่ลูกค้าปล่อยเครดิตเข้าเงื่อนไขกับทางบริษัทแล้วก็ทางธนาคารนะครับผมรับแคมเปญพิเศษนี้ไปเลยภายในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ เราช่วยลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ พร้อมยังรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สี่ ปีเนี่ยเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ และโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ รับรถภายในเดือนนี้ขับฟรีไปเลยนะครับ สามสิบ วันเลยนะครับ ผมค่อยผ่อนค่างวดในเดือนถัดไปนะครับ เอาใจช่วยสุดๆกับทางโชว์รูมซัมมิทของเรานะครับ แต่ช้าครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อโทรมาก็ได้หรือว่าจะสอบถามมาทางไลน์ก็ได้ เดี๋ยวบอมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ในช่อง description ด้านล่างนี้นะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Summit Honda Used Car พัฒนาการของพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกับบอมในคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ราคาคันนี้ราคาพิเศษ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ